ค่ะพี่น้องพ้อกันอยู่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องมื้อนี้ก็ อากาศดีเนาะจ้ะ ก็เป็นสีครึมๆเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบ่คือเก่าแล้วค่ะพ้อกันคืออีกแล้วล่ะค่ะมื้อนี้จะพามาหาปูฝนตกเนาะค่ะมื้อสองมื้อ เดี๋ยวเลยพามางุ้มปู นี่ค่ะก็คู่ หาปูกันพี่น้อง นี่หมักหอย ได้หมักหอย โอ้ พี่น้อง ปูค่ะ ตัวแข็งอยู่ค่ะนี่บ่อ่อน นี่หมักหอยค่ะ ได้หมักหอยอีกแล้วจ้า เดี๋ยวแม่หาปูอีกกัน อู้ พี่น้องพ่ออีปู ฮะ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง น้ำหลายเนาะจ้าเนาะ อยากหายากอยู่ น้ำน้ำไหนาหลายจ้ะ หางุมีปูหายาก พี่น้องไปเฮาขามไปเบื้องไห้พุ่นนะจ้ะเนาะ โอ้ย งมหาปูก็หายากยากพี่น้อง โอ้ย อันนี้เตรียม ไถนาเนาะค่ะ จะเริ่มฤดูกาลดำนาแล้วค่ะ ทำนาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ไถหุดไว้ ผู้ผายก็ผาย ผู้ว่านก็ว่าน ว่านข้าวดำนา ไปให้ผุ่นกันจ้า มันช่วงฝนตกพี่น้อง หลายๆเลยพี่น้อง มันเป็นช่วงฝนตก โอ้ พออีกแล้วค่ะพี่น้อง อึ๊บ นี่ค่ะ ตัวแข็งนี่ดีพี่น้องเป็นตะมันอยู่ นี่ค่ะ ดูนะคะ แดดช่วงบ่ายเนาะค่ะเนาะ ประมาณสี่โมงแลงค่ะสี่โมงห้าโมง เป็นยังแดด พี่น้อง พ้อปูอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปู โอ้ตัวใหญ่เลยค่ะโอ้ เอ๊ะมันหนีบมือพี่น้อง นี่ค่ะ เก็บหมากหอยนำ โอ้ยหมากหอยได้หลายอยู่ค่ะคือสิได้ก้อย ก้อยหมากหอยพี่น้อง ต้มก้อย น้ำหลายเนาะค่ะ โอ้ย ปล่อยลงมาเด้อ ให้นี่มันเป็นเย็นๆกว่า เป็นแต่มีปูกว่าเผ็ด
น้ำมัน
พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า พี่น้องพ้ออีกแล้ว นี่ค่ะ พี่น้องมาเบิ่ง นี่ค่ะ อีปู ทึบ อ่า นี่แหละค่ะพาพ่อบ้านเมื่อกี้พร้อมค่ะพูน ได้หมกหอยพร้อมค่ะ เทิงหมกหอยนี่แหละพี่น้องเทิงปู เทิงปู เทิงหมกหอย ไต นะคะพี่น้องคะ ให้ ก็สิมีซ้ำนี่แหละเนาะค่ะมันร้อนอากาศร้อน ตอนเย็นก็สิมีค่ะมันแดดบ่ร้อนนะคะต้องไต่เอา จ้า พี่น้องคะ ได้บักหอยได้ปู ได้ไปต้มบักหอยล่ะค่ะ พี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเจี๊ยบสาวบ้านนา ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจอย่าลืมนะคะ